วันนี้เราเดินทางไปเมืองยากิมาค่ะเพื่อนๆ ไปร่วมงาน Washington State Square Dance Festival ค่ะ และที่สำคัญเราจะนำรางวัลที่เราได้รับในฐานะครูเต้นรำดีเด่นประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ไปส่งมอบให้กับครูนักเต้นรำที่ได้รับการโหวตจาก state นะคะ เป็นคู่ต่อไปของปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ และคืนนี้เขาก็จะมีงานดินเนอร์นะคะ เลี้ยงนะคะ อ่า พวกพี่ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพิธีการส่งมอบรางวัลให้กับครูนักเต้นรำคู่ต่อไปนะคะ ก็ไปร่วมงานนะคะ รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ในฐานะ อ่า บทบาทของครูสอนเต้นรำในอเมริกาค่ะ ทุกคนก็เป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตที่พี่อรวีก็เรียนรู้นะคะ ได้ได้ประสบการณ์ทุกๆวันนะคะ เป็นการเปิดโลกให้กับตัวเองนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาใช้ชีวิตในอเมริกาช่วงบั้นปลาย แล้วเราได้มาทำงานที่เรารักนะคะ การงานสอนเต้นรำนี่เป็นงานที่พี่อรวีชอบมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่ช่วยฮีลใจนะคะ ให้พี่มีความสุข แล้วก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับ ตัวเองนะคะ อย่างมีความสุขใช้เสียงเพลงนะคะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนนักเต้นรำนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ในช่วงที่อยู่ในต่างประเทศค่ะ ก็คลายความเหงา คลายความคิดถึงครอบครัวที่เมืองไทยได้บ้างค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งมอบมาให้กับพี่อรวีด้วยนะคะ ในทุกช่องทางค่ะ ขอบคุณมากค่ะ